โอเคครับผมทุกคนวันนี้ก็พบกับผมKORNSUSนะ แล้วในตอนนี้เราก็อยู่กันที่ ID Level Legend 22 ตัวร้ายของเซิร์ฟเวอร์ไทยแลนด์แล้วในคลิปนี้เราก็อยู่กันที่ซีรีส์ปั้น ID สายฟรีให้เทพ episode ที่ 65 นะ ผมต้องขอเกริ่น story ของคลิปนี้ก่อนเลยละกัน คือผมเนี่ยใช้ระยะเวลาในการฟาร์มตลอด 1 เดือน เพื่อสะสม ruby แล้วก็ตั๋วทุกอย่างเพื่อมาเปลี่ยนแปลงหน้าเสือทีมของผมให้มันแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น ใช่แล้วครับเพื่อนในวันนี้ผมเนี่ยนะ จะมาทำการเปิดกาชาล่า Ranger ตัวอาเนียมาเสริมทีม คือ Ranger ตัวยอเนี่ยมันก็เป็น Ranger ที่ดีมากและอาจจะเก่งแทบจะที่สุดของ collabo Ranger ในรอบนี้แล้วนะ แต่ว่าทีมของผมเนี่ยมันเป็นทีมที่มี Ranger ตัวแท้งเยอะมากอยู่แล้ว ผมต้องการ Ranger ที่มีความสามารถดุดันใหม่ๆ เข้ามาเสริมแกร่งให้กับทีมของผมนั่นก็เป็นทางด้านตัวอาเนีย แล้วผมเนี่ยนะจะเอาอาเนียไปแทน Ranger ตัวยามาโตะตัวเก่าตัวก่ำที่มีกลิ่นโบราณหึงห่างของทีมผมในตอนนี้ โอเคครับทางบ้าน เป็นกำลังใจกับทางด้านช่องKORNSUSของผมด้วยละกันนะ อันดับแรกเนี่ยผมจะทำการไปกดแลกของในอีเวนต์ใหม่ก่อน ก็เป็นทางด้านตั๋วของอาเนียนะ ตั๋วเนี้ย ผมบอกเลย เรามีโอกาสได้รับ Ranger ตัวอาเนียในการสุ่มฟรี แต่ว่าผมเนี่ยบอกกับทางบ้านตามตรงเลย ผมยังไม่เคยเห็นใครโพสต์ว่าได้ Ranger ตัวอาเนียจากตู้ฟรีตู้นี้เลยนะ ไม่รู้ว่าผมไม่เห็นเองหรือเปล่า แต่ถ้าเกิดน้องทางบ้านคนไหนที่เปิดได้อะช่วยคอมเมนต์แอคหล่อๆให้ผมทีนะ คือผมอยากรู้ว่าวันพีซมันมีอยู่จริงหรือเปล่าแค่นั้นเอง โอเค ในจังหวะนี้ผมต้องการที่จะงมเข็มในมหาสมุทรให้เจอ ผมจะทำการเริ่มลั่นเลยละกัน 10 ตัวแรกไป การทำ quest ตลอด 3-4 วันของผมเนี่ยจะได้เรื่องหรือเปล่า มันจะสามารถสร้างชื่อได้ไหม โทที่เฮฟวี่เมทัลโอ้โหลูกกิ้งทาสี ฮีโร่เช้า โอ้ไทเกอร์นักชิม โอ้ลูกกิ้งสองตัวงี้คือโดนแล้วว่ะเพื่อน โอ้ สั่งง่อง โอเคครับไม่เป็นไรคือเราอ่ะอย่าคาดหวังกับตั๋วฟรีเกินไปว่ะ คือถ้ายิ่งคาดหวังมันจะทำให้ผิดหวังแล้วมันจะเจ็บดูดิเพื่อน ผมอุตส่าห์เล่นทีเผลอยังโดนว่ะ โอเค ในจังหวะนี้ผมเนี่ยคงต้องเอาจริงแล้วว่ะ วงการเกมและ Ranger ชอบบี้ให้KORNSUSจนตอกตลอดเลยว่ะ โอเค วันนี้มึงเอาดีๆนะเว้ยเพื่อนคือ Ranger ตัวใหม่ๆตัวที่เป็นพระเอกของ collabo ผมไม่ค่อยเปิดได้เลยว่ะผมไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไรนะ แอปเปิลเดนิส โอ้โหอมยิ้มหัวกะโหลก โอเคครับ ในตอนนี้การฟาร์มตลอด 1 เดือนของผมรู้สึกใจหายนะ ถ้าเกิดทางบ้านคนไหนที่ดูคลิปมาจนถึงตอนนี้ ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจกับทางด้านช่องKORNSUSของผมด้วยละกัน โอ้โหเมอรี่เพื่อน เอาดีๆดิเฮ้ย โอ้โห ไหมยามวิกาลว่ะสถานการณ์ไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่ยิ่งเปิดยิ่งสะง่องนะในตอนนี้ โอเคครับนาวิกโยธิน โหคู่ฝึกทหาร ผมว่ามากันทั้งกองร้อยอ่ะเพื่อน เปิด โอ้โห หลู่เรื่อง เปิด อุ้ย กระบองเพชรหยาบจัดเลยว่ะในตอนนี้ เปิด เฮ้ย อาเนียมาดิ มาดิโถ่เอ้ย ก็คิดว่าจะหนักกว่านี้ว่ะวงการเกม Ranger คิดว่าจะเอาผมสุดเหมือนเดิมว่ะ ผมบอกแล้วอย่าเบี้ยก่อนสุดจนตอก เอ้ยแม่งมาเฉย โอเคเพื่อน วันนี้อยู่ใกล้ๆวะ เดี๋ยวกูไปรับ วงการเกม Ranger เดี๋ยวผมรับพาไปเลี้ยงข้าวสักหน่อย คือไอดีเนี้ยเป็นไอดีที่ผมคาดหวังมากๆเลยเว้ย เพราะว่าถ้าเกิดสมมติผมเกลือคือผมต้องไปฟาร์มอย่างเดียวเลย ถ้าเกิดเป็นไอดีอื่นเนี่ย ที่ผมอยากได้ตัวไหนนะ ผมแทบจะไม่เคยเปิดไม่ได้เลยเพราะว่าผมเติมแล้วผมเอาสุดลากสุดยันกล่องโคตรการันตีตลอดอะแต่ว่าเป็นไอดีนี้มันเป็นไอดีที่ผมต้องฟาร์มอย่างหนักหน่วงกดจนนิ้วโป้งเกือบด้านนะเพื่อนบางที โอเคครับ ผมได้มาผมรีบอัพเลย จังหวะนี้นะเพราะว่าผมมันได้กลิ่นโบราณ Ranger ตัวเก่ามันกำลังจะกลับเข้าไปนอนคลังยาวๆ โอเค เดี๋ยวผมมากะวางแผนเลยนะว่าในตอนนี้ผมมีขนนกอยู่ประมาณ 40,000 ขนนกใช่ไหมเพื่อน เดี๋ยวผมเอาไปฟาร์มให้หมดเลย แล้วเอา ruby ไปเปิดตู้เกียร์ต่อ หรือไม่ก็เปิดตู้กบนะ เพราะถ้าเกิดเท่าที่ผมจำไม่ผิดเนี่ยในตอนนี้ผมเหมือนจะมีกบ9ดาว แต่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามีประมาณกี่ตัวว่ะ แต่ว่าในตอนนี้ผมขอทำการอัพ Ranger ตัวอาเนียก่อนเลยละกันนะ กบฟ้าของผมเนี่ยเท่าที่ผมจำไม่ผิดผมว่ามันน่าจะมีไม่ถึง 20 ตัว แต่ว่ายังไงในคลิปนี้เนี่ยมันมี option หลายอย่างถึงแม้ว่าผมจะเป็นผู้เล่นสายฟรีในคลิปนี้เนี่ยมันก็ยังมีมุมให้ผมได้เกิดอยู่อะเพื่อนโอเคครับขอทำการอัพอาเนียต่อเลยละกันหลังจากที่ผมได้ทำการอัพเสร็จจนหมดนะมันชัดเลยเว้ยเพื่อนว่าผมขาดกบอยู่4ตัวแต่ว่าผมเนี่ยยังไม่เคยมี Ranger ที่มีพรสวรรค์ขั้นแรกเลยสำหรับทางด้าน ID นี้ผมว่าถ้าผมได้อาเนียอีก1ตัวนะมันจะเป็นการประหยัดกบฟ้าไปในตัวและนอกจากนี้เนี่ยอาเนียพร1มันเก่งมากๆมันเป็น Ranger ที่ไม่จำเป็นต้องมีความอึดไม่จำเป็นต้องมี damage แต่ว่ามันป่วนสุดๆไปเลยว่ะ โอเค ตั๋วเนี่ยผมจะซอยให้หมดเลยเดี๋ยว ruby เดี๋ยวเราไปเลือกเส้นทางนะว่าถ้าเกิดสมมติว่ากบผมมันมีมากพอเนี่ยผมก็ทำการไปลั่นเกียร์แต่ถ้ากบไม่พอผมก็ลั่นกบว่ะ เปิด โอ้ย เริ่มตึงมือนะในตอนนี้นะ โอเคครับอมยิ้มหัวกะโหลก ไม่เป็นไร100ตั๋วที่ฟาร์มมาผมว่ามันคุ้มค่าแล้วแหละกับ1เดือนที่ผมเสียไปนะในการหา Ranger ตัวเทพมาแบกทีมเกียร์ในตอนนี้มันยังไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะเพราะว่ามันยังไม่ได้เอาเกียร์อัพมืดเข้ามา buff เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าการที่ผมเล็งเป็น กบ9ดาวเนี่ยน่าจะช่วยผมเรื่องการลด cooldown และก็ช่วยเรื่องค่า status ได้ดีกว่าการไปลั่นหาเกียร์เทพนะตอนนี้ผมนับกบของผมเนี่ยกบ9ดาวได้แค่3ตัวว่ะ600 ruby จะหาอีกตัวให้ผมได้เปล่าแค่นั้นเองนะมันไม่ใช่งานง่ายแต่มันก็ไม่ใช่งานยากจนเกินไปว่ะโอเคแต่ว่าถึงแม้ตู้กบเนี่ยมันจะเป็นตู้ที่ผมแพ้ทางจัดๆนะแต่ยังไงผมก็ขอลองว่ะเพื่อนวันเนี้ย อุ้ยกบฟ้า โอเคแต่เป็นไหวพริบนะถือว่าได้ไปอัพอาเนีย โอ้โหกบแดง2ตัว เอาดีๆจริงจังเพื่อน ผมกลัวกบจะไม่พอเอาสิตอนนี้ เปิด โอ้กบม่วงเหรอก็ดีก็ดีโอ้กบแดงไม่เอา โอเคกบฟ้าแต่ว่าไม่ตรงสายนะถ้าเกิดผมจะใช้มันผมต้องเสีย20 ruby ซึ่งผมไม่ค่อยอยากจะเสีย ruby สักเท่าไหร่เปิด โอ้กบแดง โอ้กบฟ้า โอ้โหนี่เกลือกบว่ะ พอเราดีใจทีไรแม่งเป็นอย่างนี้ทุกทีเลยวงการเกม LINE Rangers เริ่มเอาคืนผมนะ โอเคครับ เออดี อีกทีหนึ่งขออีกตัวหนึ่ง โอ้สะง่องโอเคครับเพื่อนไม่เป็นไร ตอนเนี้ย มันเพิ่งต้นเดือนใช่ไหม ผมรู้แล้วว่าผมจะหากบอีก2ตัวจากไหนวะเพื่อนในตอนนี้ โหถ้าเกิดใครที่เป็นสายฟรีนะจะเข้าใจทุกฟังก์ชันของเกม LINE Rangers ที่ช่วยทำให้ทีมของคุณมันโหดขึ้นแต่ฟังก์ชันที่มันเด็ดแทบจะเป็นที่สุดของสายฟรีนี่คือฟังก์ชันในร้านค้ากิลทางบ้านอยากได้อะไรเนี่ยแค่ไปฟาร์มเพชรม่วงมาแล้วก็มาไล่จัดอะผมบอกเลยว่าทีมโตไวแน่นอนนะแล้วในเดือนนี้มันเป็นเดือนที่เหมาะกับสายฟรีหรือว่าการเริ่มต้นปั้น ID ใหม่ผมว่าเดือนนี้แม่งจี๊ดสุดแล้วอ่ะเพื่อนคือถ้าเกิดใครที่จัด ID ใหม่ไปนะผมว่าแป๊บเดียวอ่ะเดี๋ยวไปฟาร์ม ruby ไปเปิดเกียร์ คริสต์มาสแล้วได้กล่องการันตีเป็นเกียร์ของ collabo ในรอบนี้ที่ลุ้นอัปเกรดมืดอีกอ่ะผมว่ายังไงก็ลั่นว่ะแล้วพอเปิดเกียร์คริสต์มาสไปปุ๊บทีมเราจะพื้นฐานดีขึ้นนะสำหรับใครที่ปั้น ID เริ่มต้นอยู่น่าจะรู้กันดีเพราะว่าค่าพลังเนี่ยมันช่วยทำให้ทีมของเราเนี่ยฟาร์มง่ายขึ้นสำหรับทางด้านค่าเกียร์แต่อีกหนึ่งช็อตเสียวที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตข้างหน้าในตอนนี้ที่จะถึงเนี่ย คือผมเนี่ยนะจะทำการอัพ Ranger ตัวนี้ ขึ้นเป็นร่าง9ดาวพร้อมกับสลับหาความสามารถ9ดาวจี๊ดๆคือในตอนนี้ตั๋วรี skill ของผมอะมีอยู่แค่ใบเดียวถ้วนๆเลยนะ โอเค ขอเป็น last attack ไป โอ้โห ความสามารถของอาเนียนี่คือขี้ขยะมากเลยเพื่อนๆ Last Attack มา โอ้โห แม่งมีอยู่3อันได้ไปแล้ว1อันเหลือโอกาส 50-50 แต่ผมยังโดนว่ะเพื่อน โอเคครับผมขอทำการอัพ Ranger ตัวนี้ให้กลายเป็นเลเวล 170 ก่อนเลยละกันนะแต่ก่อนที่เราจะรับชมคลิปกันต่อไปสำหรับใครที่สนใจบริการดีๆที่เกี่ยวกับเกม LINE Rangers นะในตอนนี้ Facebook Fanpage KORNSUS ของผมที่มีผู้ติดตามมากกว่า 150,000 คนเปิดให้บริการสำหรับใครที่สนใจเดี๋ยวเราไปเจอกันได้ที่ Facebook Fanpage KORNSUS ของผมละกันแล้วก็ตัดภาพมาตอนที่ผมเนี่ยอัพ Ranger จนตันเลยละกันนะในตอนนี้คือผมเนี่ยตั้งใจได้เคลียร์ Ranger ในคลังของผมให้เหลือน้อยมากที่สุดเท่าที่จะสามารถทำได้เพราะว่าผมเนี่ยกำลังวางแผนที่จะเฉิดฉายมากที่สุดเดี๋ยวทางบ้านต้องรอดูใน episode หน้านะว่าผมเนี่ยจะทำอะไรทำไมผมถึงต้องเคลียร์คลัง Ranger ผมให้เหลือน้อยแล้วมันจะเติบโตได้แบบก้าวกระโดดขนาดไหนในตอนนี้เนี่ยผมขอทำการกดย่อยกบแดงทั้งหมดนะ12 ตัวโดยเฉพาะไอ้กบที่มันมีสายเนี่ยผมต้องรีบย่อยเลยผมต้องการกบที่มันไม่มีสายมากกว่ามันสามารถใช้งานได้หลากหลายกว่านะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะทำการเปลี่ยนแปลงให้กลายเป็นกบ hyper ผมต้องรีบสะสมทรัพยากรทุกอย่างให้ได้เยอะมากที่สุดนะเดี๋ยวเรามารอดูว่า ruby ของผมเนี่ยจะได้เป็นเท่าไหร่เมื่อกี้เนี้ยตอนแรกถ้าเกิดทางบ้านที่ตั้งใจดูคลิปเนี่ยจะเห็นนะว่า Ranger ตัว Engine ของผมเนี่ยมันยังไม่เป็นร่าง9ดาวแต่ด้วยความที่ว่าผมมารีบเคลียร์คลังเว้ยผมก็เลยเอา Ranger ตัวขี้ขยะไปอัพ Engine ให้หมดเลย คลิปนี้เนี่ยถือว่าผลประกอบการดีอยู่แต่ว่า ดันมีน้องทางบ้านเนี่ยได้ทำการส่ง ID มาให้ผมเนี่ยทำการลั่นตู้เกียร์นะแล้วในจังหวะที่ผมอยู่ห้องอัดเนี่ยผมไม่สนว่าคุณจะเป็นใครถ้าเกิดคุณส่ง ID มาเนี่ยผมพร้อมจะเปิดออกคลิปเสมอ โอเคครับแล้วในวันนี้เราอยู่กันที่ ID level 92 ที่มี Ruby 4,300 Ruby นะผมบอกเลยในตอนนี้คือตู้เกียร์อาจจะยังไม่ได้น่าสนใจมากขนาดนั้นนะเพราะว่าถ้าเกิดต้องการให้เทพจริงๆเนี่ยเราควรจะเปิดเกียร์อัพมืดแต่ว่าน้องเขาเนี่ยได้ทำการส่ง ID มาแล้วบอกว่าพี่กรณ์ครับลั่นเลยรออะไรล่ะครับเพื่อนถ้าเป็นในภาษาคนคุกเขาจะเรียกน้องทางบ้านคนนี้ว่าตัวลองหมึกโอเคผมเพิ่งเปิดหมึกออกมาเลยหมึกเก่าไม่รู้หมดอายุหรือเปล่าผมขอลองกันหลังน้องเขาหน่อยละกันนะโอเคครับในตอนนี้ โอ้โห ตู้เกียร์ LINE Rangers ในช่วงนี้นะผมบอกเลยทำไมวงการเกม LINE Rangers เขาไม่เขียนไว้ข้างตู้เลยวะว่า ระวังการเปิดตู้ ถ้าคุณเปิดอาจเกิดอาการสะง่องได้เอ้ยเกียร์7ดาวชิ้นแรกมา ถือว่าเป็นเรื่องงามที่ดี แต่ว่าสุดท้ายใน challenge นี้ในคลิปนี้ในตอนนี้เนี่ย เราก็ต้องการเป็นแค่เกียร์8ดาวเท่านั้นนะ เพราะเกียร์7ดาวเดี๋ยวทางบ้านจำผมเอาไว้เลยอีกสักวันหนึ่งอีกไม่นานในอนาคตเนี่ยมันก็จะกลายเป็นแบบเกียร์เกลือๆแบบพวกเกียร์6ดาว5ดาวในตอนนี้ ผมว่าไม่น่าข้าม4ปีว่ะ เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ย patch วงการเกม Ranger มันจะต้องวิ่งไปด้วยกันทั้งหมดนะ โอเค เปิด เปิดเอ้ยหมวกของรอยชิ้นที่2ผมว่าถ้าเกิดใครที่ต้องการเกียร์7ดาวชิ้นนี้นะผมว่ามันออกง่ายอยู่นะเว้ยเพื่อน โอเค โอ้โห คือแบบมันแป๊บเดียวจริงๆอ่ะผ่านไปหายไป 1,000 ruby แล้วอ่ะคือถ้าเกิดน้องทางบ้านคนไหนที่เป็นสายฟรีฟาร์มมาเดือนหนึ่งได้ 400ถึง600 ruby แล้วเอาไปลั่นตู้เกียร์นะผมบอกเลยสะง่องเอาไปเปิดตู้กบดีกว่าอย่างน้อยเนี่ยเราก็ได้กบแน่นอนนะแล้วกบเนี่ยพอเวลาเราอัพ Ranger ขึ้นไปเป็นล่างหรือว่าอัพขึ้นไปตันเนี่ยมันจะได้เรื่องการลด cooldown แล้วก็ค่า status ที่สวยขึ้นเราใส่แค่เกียร์ฟรีไปก่อนผมว่าตู้กบเนี่ย แลดูดีกว่าแบบเห็นได้ชัดเลยคือตู้เกียร์มันจะดีกว่าต่อเมื่อคุณลั่น200บี้แล้วตกเกียร์8ดาวมาอันนึงลั่นอีกทีตกเกียร์7ดาวอีก2ชิ้นอะไรประมาณนี้นะโอเคครับชุดนักเรียนอีเดน เกียร์ชิ้นนี้ผมมองว่ามันเป็นเกียร์ที่ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ผมชอบเกียร์รถแร่มากกว่าเปิด เปิด เปิดอุ้ย ผมบอกเลย ทางบ้านคนไหนที่กำลังวางแผนจะส่งมาให้ผมเปิดในเดือนคริสต์มาสนะ คุณต้องเป็นคนที่จิตใจเข้มแข็งมากพอถ้าติ๋มคุณเก็บไว้เปิดเองดีกว่าผมบอกเลยเพราะในน้ำมือผมเนี่ยถ้าบทจะเกิดมันก็เกิดเลยอะเพื่อนแต่ถ้าบทจะโดนคือมันก็จะสะง่องแบบจัดๆนะก็คือในตอนนี้เราเปิดไปประมาณ 1,800 ruby แล้วแต่ว่าผลประกอบการคือผมเนี่ยยังไม่ได้รับเกียร์8ดาวเลยแต่ว่าเกียร์7ดาวออกดีอยู่นะในตอนนี้ได้มา4อันแล้วอะ ถือว่าสวยเลยนะแล้วยิ่ง ID น้องของเขาเนี่ยเป็น ID ที่กำลังเริ่มต้นมีเลเวลที่น้อยการที่ได้เกียร์7ดาวมา4อันแบบนี้ผมว่ามันทำให้ทีมไปต่อได้ว่ะแต่ว่าเกียร์อัพมืดออกยากจริง อุ้ย อาวุธหนาม คือผมมองว่าอาวุธหนามชิ้นเนี้ยดีกว่าเกียร์7ดาวหลายๆอันแล้วก็ดีกว่าเกียร์6ดาวคริสต์มาสด้วยนะเพราะมันให้ลด cooldown อ่ะเพื่อนแล้วมันมีการโจมตีติด critical ด้วยแล้วมี damage หนักด้วยนะ โอเค เปิด เปิด เปิดหูย5ดาว เกือบโดน5ดาวไหลเชี่ยวอะจังหวะนี้เราเหลือ ruby อยู่แค่ 1,967 ruby นะ เปิด โอ้โหตู้เกียร์ ออกโคตรยากอะ โอ้ยรู้เรื่องดิเพื่อน โอ้โห ขนาดเป็นไอดีทางบ้านยังทำให้มือผมมีอาการอะเอาง่ายๆมือผมเปียกอะตอนเนี้ย คือถึงแม้ว่าจะเป็นน้องทางบ้านผมก็ไม่อยากให้เกลือเลย โอเคครับ โอ้โห แสบจัดเลยว่ะ เหลือ 1,500 รูบี้แล้วนะในตอนนี้ ผลประกอบการคือยังไม่หลุดแม้กระทั่งเกียร์ 8 ดาวชิ้นไหนออกมาเลยอ่ะอุ้ยเกียร์ 7 ดาวปากกาปิโตเลียมดิโอนาดนะ เกียร์ชิ้นนี้เนี่ย คือกากกว่าเกียร์7ไอ้กากกว่าเกียร์ 6 ดาวบางอันด้วยซ้ำไป เพราะว่าในยุคนี้เนี่ยถ้าเกิดใครที่ไม่ใช้รถแร่นะ คุณแบกแร่อ่วมแน่นอนโอ้โหข้ามทีเผลอก็ยังโดน ไปต่อเว้ยเพื่อน เปิด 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 โอ้โหอาการน่าเป็นห่วงจัด เปิด มาดิ โอเค เกียร์ 8 ดาวชิ้นเนี้ย ผมโคตรอยากได้เลย ในดีหลักผมก็อยากได้นะ เพราะมันให้ทั้งต้าน skill แล้วก็ให้ทางด้านเจาะทักษะด้วยคือเกียร์มันแรงจริงเพื่อน เปิด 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 อุ้ยดีใจได้แป๊บเดียวนะในตอนนี้นะ ruby ของเราเนี่ยเหลืออีกแค่700 ruby เท่านั้น ผมจะทำการลั่น 3 ครั้งสุดท้าย ทางบ้านลองทายกันดูดิเพื่อนว่าเราจะได้รับเกียร์ 8 ดาวกี่ชิ้นอยู่ในการครอบครอง โอเค โอ้โห รู้เรื่องเลยว่ะ ผมเนี่ยมีหนึ่งประโยคสั้นๆ หลังจากเปิดตู้นี้เลย ที่ผมอยากจะบอกให้กับสายฟรีหลายๆ คนได้ฟัง ทางเบี่ยงอย่าเสี่ยงเดิน มีโอกาสสูงมากที่คุณจะตกของถ้าเกิดมี 400 ruby 500 ruby 600 ruby คือชิดซ้ายไว้ก่อน มันไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่นะสำหรับทางด้านตู้นี้นะ เปิด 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 โอ้ ดาบความมืด จบแล้วเพื่อน ไม้กวาด โอ้โห ออกยากเกินว่ะ โอเคครับ ruby ก็ได้หมดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เหลือ 167 ผมว่าน่าจะฟาร์มไม่ครบ 200 ก่อน ก็สำหรับทางด้านในคลิปนี้เนี่ยนะ ผมต้องขอบคุณทางบ้านทุกคนมากๆเลยที่เข้ามาเป็นกำลังใจกับทางด้านช่องKORNSUSของเรา